สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุดนี่ดูมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยนะครับ NVIDIA นี่ทำจุดสูงสุดใหม่ไปแล้ว แต่ดัชนีอื่น เอ๊ะโดยเฉพาะหุ้นเล็กกลับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัจจัยเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ทั้งเรื่อง FED การเมืองโลก แล้วก็แน่นอนหุ้นเทคร้อนแรงอย่าง NVIDIA โดยดูจากข้อมูลบทวิเคราะห์ที่เรามีกันครับ ถ้าดูภาพรวมตลาดก่อนนะครับ S&P 500 เนี่ยค่อนข้างนิ่ง ๆ Nasdaq 100 บวกนิดหน่อยก็แน่นอนแหละครับ ได้แรงหนุนหลักๆ จาก NVIDIA แต่ Dow Jones กลับลงเล็กน้อย และที่น่าสังเกตคือ Russell 2,000 อันนี้สะท้อนหุ้นเล็ก ปรับลงไปตั้ง 1.2%มันก็บอกเราว่าตลาดไม่ได้ขึ้นยกแผงนะ มีแค่เทคใหญ่ไม่กี่ตัวที่แบกตลาดไว้ ที่เหลือเหมือนจะเริ่มแผ่วๆลง
สหรัฐที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คือประธาน FED เอง คุณ Jerome Powell เนี่ยเขาก็ยอมรับออกมาเองเลยนะคะว่าไอ้เรื่องกำแพงภาษีที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันประเมินผลกระทบต่อเงินเฟ้อยากมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้มันต่างจากปัจจัยเงินเฟ้อปกตินะคะ เพราะมันผูกกับการเมืองด้วย คาดเดายากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจ ก็เลยทำให้ FED ดูยังลังเลลังเลเรื่องลดดอกเบี้ยอยู่ แม้ว่าตลาดจะคาดหวัง หรือมีแรงกดดันทางการเมืองบ้างก็ตาม
อ๋อครับ แล้วประเด็นเรื่องข้อเสนอผ่อนคลายกฎ ESLR ที่มีข่าวออกมาล่ะครับ อันนี้จะยิ่งเพิ่มความซับซ้อนไปอีกไหม
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่อง ESLR หรือเกณฑ์เงินกองทุนที่แบงก์ต้องสำรองเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย การจะผ่อนคลายมันก็เพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก
อืม
คือมีทั้งเสียงหนุนนะ บอกว่าดีช่วยเพิ่มสภาพคล่องตลาดพันธบัตร แต่ก็มีคนค้านกลัวความเสี่ยงระบบการเงินโดยรวม เพราะถ้าผ่อนทิ้งอาจจะมีเงินสำรองหายไปจากระบบตั้งราวๆ200,000กว่าล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็สะท้อนว่านโยบายการเงินตอนนี้ยังแบบว่าคาดเดายากอยู่ค่ะ แล้วความไม่แน่นอนมันไม่ได้มีแค่เรื่อง FED นะคะ สถานการณ์โลกเองก็ผันผวนมาก อย่างเรื่องอิหร่านหลังหยุดยิงกับอิสราเอลไปเนี่ย ฝั่งทรัมป์ก็บอกจะเจรจา แต่ท่าทีก็ยังแข็งกร้าวอยู่ ส่วนอิหร่านก็ดูเหมือนพร้อมคุย แต่มีจุดที่น่ากังวลคือรายงานที่ว่า IAEA ยังหาไม่เจอเลยว่ายูเรเนียมเสริมสมรรถนะ 60%ที่หายไปตอนโดนโจมตีเนี่ยไปอยู่ไหนแล้ว
ครับ น่ากังวลจริง
แล้วก็เรื่องฝั่งยุโรป การประชุม NATO ที่เฮกนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ มีการตั้งเป้าใหม่ งบกลาโหมขึ้นไปที่ 5%ของ GDP จากเดิมที่อยู่แถวๆ 2%
5%นี่คือเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศนี่คงมหาศาลจริง
แน่นอนค่ะ การปรับเป้าครั้งนี้คือปลดล็อกเงินมหาศาลเลย คาดกันว่าอาจจะหลายล้านล้านดอลลาร์เลยนะ ไหลเข้าอุตสาหกรรมนี้ไปจนถึงปี 35 เยอรมนีเนี่ยถึงกับประกาศเลยว่าจะสร้างกองทัพให้ใหญ่ที่สุดในยุโรป
โห
ซึ่งก็มองได้ว่าเป็นชัยชนะของแนวทางทรัมป์นะคะทำให้เขากลับมาย้ำเรื่องมาตรา 5 ว่าจะป้องกันสมาชิก แต่ก็เริ่มมีรอยร้าวเหมือนกัน สเปน สโลวาเกียเขาไม่เห็นด้วยกับเป้า 5%นี่ ก็เริ่มมีตึงๆกันบ้าง
กลับมาที่สหรัฐดูเหมือนการเมืองในประเทศเองก็ยังไม่นิ่งนะครับพรรคริพับลิกันพยายามจะผ่านกฎหมายภาษีใหม่ แต่ก็เหมือนมีความขัดแย้งกันเองในพรรคทั้งเรื่องจะเก็บภาษีคนรวยมากๆ งบรพชนบท หรือเรื่องการลดหย่อนภาษีซอสที่เป็นประเด็นมานาน บรรยากาศดูเหมือนจะตึงเครียดพอสมควรเลย
ค่ะ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งในและนอกประเทศเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่ดูจะสวนกระแสชัดเจนมาก ก็คือความร้อนแรงของ NVIDIA นั่นเอง ราคาหุ้นนี้พุ่งทำ all time high ใหม่ไปแล้วที่ 154.31 ดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าบริษัทกลายเป็น 3.77 ล้านล้านดอลลาร์ แซง Microsoft ขึ้นเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกแล้วค่ะ
โอ้โหตัวเลขการเติบโตนี่น่าทึ่งมากนะครับ ทั้งที่บริษัทก็ใหญ่มากอยู่แล้ว อะไรเป็นตัวดันหลักๆ ครับเนี่ย
หลักๆ เลยคือสิ่งที่เรียกว่าสงคราม AI ค่ะ
อืม
ลูกค้ารายใหญ่ ๆ อย่าง Microsoft Meta Alphabet Amazon พวกนี้รวมกันก็ 40%ของรายได้ NVIDIA แล้วนะ
อืม
ทุกเจ้ากำลังเร่งทุ่มเงินซื้อชิปสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ของตัวเอง
อืม
เหมือนสร้างคูเมืองทางธุรกิจให้แข็งแกร่งนะคะ
ครับครับ
แม้แต่ CEO อย่างเจนเซ่นหวงเองก็ยังบอกว่าอุตสาหกรรม AI เนี่ยเพิ่งจะแบบว่าเริ่มต้นการอัปเกรดครั้งใหญ่เอง
แล้วเรื่องมูลค่าหุ้นล่ะครับ บางคนอาจจะเริ่มมองว่า เอ๊ะ มันแพงไปหรือยัง
เป็นคำถามที่ดีค่ะ
อืม
คือถ้าดูแค่ PE อย่างเดียวอาจจะดูสูงหน่อยประมาณ 31.5 เท่า แต่ถ้าเราดู PEG ratio
อืม
ที่เอาการเติบโตมาคิดด้วยเนี่ยจะอยู่แถวๆ 0.9
อืม
ซึ่งก็อาจจะยังสมเหตุสมผล ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับการเติบโตที่คาดการไว้นะคะ
อืม
แล้วก็ยังต่ำสุดในกลุ่ม Magnificent Seven ด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
ยังถือหุ้น NVIDIA น้อยกว่าหุ้นเทคใหญ่ตัวอื่นอยู่นะคะ ประมาณ 74%เทียบกับ Microsoft ที่ 91%ก็อาจจะแปลว่ายังมีโอกาสที่เม็ดเงินจะไหลเข้ามาได้อีก
อืม น่าสนใจครับ
แต่แน่นอนความเสี่ยงก็มีค่ะ ถ้าลูกค้ารายใหญ่พวกนี้เกิดชะลอลงทุน AI ขึ้นมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็กระทบแน่ ๆ
ฟังดูแล้วตอนนี้มุมมองตลาดก็คงแตกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งกระทิงก็คงมองเรื่องพลังเทค สัญญาณ Golden Cross ของ Nasdaq อะไรพวกนี้ ส่วนฝั่งหมีก็คงเตือนเรื่องฟองสบู่บางจุด มองว่าตลาดพักฐานบ้างก็ปกติ
ใช่เลยค่ะ โดยรวมๆแล้วตลาดอาจจะยังแกว่งๆ หรือพยายามทดสอบจุดสูงสุดเดิมได้อยู่ แต่การจะไปต่อแบบแข็งแกร่งจริง ๆ อาจจะต้องมีปัจจัยบวกใหม่ ๆ เข้ามาหนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีลการค้า กฎหมายภาษี หรือสัญญาณลดดอกเบี้ยที่ชัดเจนขึ้น เพราะความไม่แน่นอนเรื่องผลกระทบภาษีต่อเงินเฟ้อเศรษฐกิจ มันก็ยังอยู่ตรงนั้นค่ะ
ในภาวะแบบนี้การเลือกหุ้นเป็นรายตัวก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่านะครับ กลุ่มเทคโนโลยีโดยรวมก็อาจจะยังน่าสนใจอยู่บ้าง เพราะถึงราคาจะขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าดู PE เฉลี่ยทั้งกลุ่มก็อาจจะยังต่ำกว่าช่วงก่อนๆหน้า
ค่ะ แล้วสำหรับใครที่สนใจเทรนด์เรื่องงบกลาโหม NATO ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็มีหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่น่าจับตา อาจจะได้ประโยชน์ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ อย่าง Raytheon Lockheed Martin Boeing Airbus Rheinmetall Kongsberg MBDA แล้วก็ Saab ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องสงคราม AI กับงบกลาโหมที่คุยกันไปเนี่ย มันมีเมกะเทรนด์อื่น ๆ อีกไหม ที่กำลังค่อย ๆ ก่อตัวอยู่เงียบ ๆ แต่อาจจะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนโฉมการลงทุนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าได้ แล้วเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับคลื่นลูกใหม่พวกนั้นยังไงดี